สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็พบกับอันอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้ฮะ JPX พาเที่ยวฮะ วันนี้เราอยู่ที่แคมป์ซาฟารีครับ เป็นงาน Grand Opening ของแคมป์ซาฟารีนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอสด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติ JPX เป็นสปอนเซอร์หลักในครั้งนี้ฮะสำหรับบรรยากาศภายในงานครับก็จะมีแขกศิลปินรับเชิญมากมายครับ ภายในงานจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมถึงเวลาที่จะต้องจบแล้วนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยครับ มีแขกรับเชิญมากมายที่มาเล่นดนตรีสดให้เราฮะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับแคมป์ซาฟารีขอบคุณพี่เอสด้วยนะครับตอนตอนนี้ดนตรีกำลังเล่นอยู่ฮะแล้ววันนี้ครับ JPX มีรางวัลใหญ่แจกกับแขกที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ